ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ผู้บริหารหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ผู้ที่ได้รับรางวัลทุกท่าน แขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ผมรู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีมอบรางวัลอุตสาหกรรมประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมทั้งขอบคุณกระทรวงอุตสาหกรรมที่เป็นหน่วยงานหลัก ในการพัฒนาและยกระดับศักยภาพอุตสาหกรรมของประเทศไทย ที่ได้จัดให้มีพิธีมอบรางวัลอุตสาหกรรมในวันนี้ และผมขอแสดงความยินดีกับผู้ประกอบการที่ได้รับรางวัลอุตสาหกรรม ยอดเยี่ยมและรางวัลอุตสาหกรรมดีเด่นทั้ง สี่สิบสี่ ท่านไว้ในณที่นี้ด้วยครับ ในช่วงเวลาที่รัฐบาลได้เข้ามาบริหารประเทศ ซึ่งนับว่าเป็นโอกาสดีที่เศรษฐกิจของไทยจะมีทิศทางที่เติบโต และมีแนวโน้มปรับตัวดีขึ้น เป็นผลจากการขยายตัวของการอุปโภคบริโภคภาคเอกชนในเกือบทุกหมวดสินค้า โดยเฉพาะยิ่งหมวดบริการที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยวภายในประเทศ ตลอดจนภาคอุตสาหกรรมซอฟต์พาวเวอร์ที่กำลังมีผลต่อการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศในหลายๆมิติ ส่วนภาคอุตสาหกรรมนั้น รัฐบาลตระหนักถึงความสำคัญที่มีต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศมาโดยตลอด ซึ่งเป็นแหล่งการจ้างงานและที่สำคัญเป็นภาคเศรษฐกิจที่ทำรายได้ให้กับประเทศไทยมากที่สุด นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งบ่มเพาะความรู้เทคโนโลยีให้ก้าวหน้าและการกระจายไปสู่ภาคอื่นๆ การสะสมประสบการณ์และความชำนาญของผู้ประกอบการไทยทำให้ภาคอุตสาหกรรมไทยไม่เป็นรองใครในโลกนี้ ซึ่งรัฐบาลได้ให้ความสำคัญต่อการพัฒนาศักยภาพของอุตสาหกรรมไทย และแข่งขันในเวทีโลกโดยใช้ฐานความรู้อย่างสร้างสรรค์ การลดต้นทุนการผลิตการพัฒนาฝีมือแรงงาน และการบริหารจัดการที่ทันสมัย รวมทั้งการสร้างภาพ รวมทั้งการสร้างสภาพแวดล้อมทางธุรกิจให้เอื้อต่อการลงทุน เพื่อสนับสนุนความพร้อมของภาคอุตสาหกรรมไทยที่จะแสวงหาประโยชน์ได้อย่างเต็มศักยภาพ รัฐบาลจะช่วยเหลือและสนับสนุนความเจริญเติบโตในการส่งออก โดยจะช่วยเดินหน้าเปิดตลาดการส่งออกให้มากยิ่งขึ้น ผ่านการเซ็นสัญญา เอฟ ที เอ กับประเทศต่างๆ ในขณะเดียวกันก็จะช่วยผลักดันการยกระดับศักยภาพ ผ่านการดึงดูดการลงทุนจากต่างประเทศ ซึ่งจะพาทักษะใหม่ๆ และห่วงโซ่อุปทานที่มีมูลค่าสูง เพิ่มมากขึ้นเข้ามา เป็นแรงผลักดันให้ภาคอุตสาหกรรมไทยต้องขยับตัวให้เก่งขึ้นอีกด้วยครับ และรัฐบาลขอสนับสนุนการเปลี่ยนผ่านไปยังอุตสาหกรรมที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น สอดคล้องกับเป้าหมาย ที่ประเทศเราจะเป็นกลางทางคาร์บอนในอนาคตอันใกล้ ผมขอขอบคุณกระทรวงอุตสาหกรรมที่ได้จัดมอบรางวัลอุตสาหกรรมยอดเยี่ยม และรางวัลอุตสาหกรรมดีเด่นขึ้นเป็นประจำทุกปี ซึ่งนับได้เป็นการสนับสนุนและเป็นกำลังใจให้ผู้ประกอบการที่จะพัฒนา คุณภาพและผลิตภัณฑ์ของตนเองให้มีมาตรฐานและสามารถแข่งขันในเวทีโลกต่อไปได้ การทำงานของรัฐบาลนี้จะเป็นการทำงานในเชิงรุก เราจะเปลี่ยนแปลงระบบวิธีการทำงาน เราจะมีการพาเจ้าของบริษัทนักพัฒนาอุตสาหกรรมหลายๆท่านที่อยู่ในที่นี้ออกไปค้าในเวทีโลกให้มากขึ้น ถ้าเกิด ซึ่งเป็นความหวังของรัฐบาลนี้ว่าถ้าท่านมี partner ในการลงทุนที่จะเข้ามาลงทุนในประเทศ ร่วมกันพัฒนาศักยภาพของอุตสาหกรรมไทยให้ดีขึ้นไปในอนาคต ทางรัฐบาลยินดีให้การสนับสนุนทุกๆมิติ ไม่ว่าจะเป็นจาก บี โอ ไอ หรือการที่จะนำผู้บริหารระดับสูงของบริษัทร่วมทุนของท่านที่ข้ามชาติมามาเจอกับผู้นำรัฐบาลอย่างเช่นกระผมหรือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม ผมเชื่อว่าอันนี้เป็นมิติใหม่ เป็นมิติใหม่ในการทำงานเชิงรุกที่จะยกระดับภาคอุตสาหกรรมไทยให้แข่งขันและไม่น้อยหน้าใครในเวทีโลก พร้อมกันนี้ผมขอแสดงความยินดีกับสถานประกอบการที่ได้รับรางวัลอุตสาหกรรมยอดเยี่ยมและรางวัลอุตสาหกรรมดีเด่นประจำปี สองพันห้าร้อยสิบหก ทุกท่าน และขอให้ท่านรักษามาตรฐานการดำเนินงานนี้ไว้อย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ได้รับการยอมรับในระดับสากลและนำอุตสาหกรรมไทยไปพัฒนาให้ต่อต่อยอดไปได้และมีความยั่งยืน สุดท้ายนี้ผมขออำนวยพรให้ทุกท่านประสบความสุขความเจริญ และก้าวหน้าในสิ่งที่ดำเนินการทุกประการครับ ขอบคุณครับ
กราบขอบพระคุณค่ะท่านนายกรัฐมนตรีนะคะ